จอกประลัยบทที่สิบแปด ถ่ายทอดยอดวิชาโบยหลิงยืดกายขึ้นกล่าวว่า มิทราบกงจู้รับการช่วยเหลือจากผู้ใดเดาดีงามสุดกายนั่งลงบนเก้าอี้หินตัวหนึ่งยิ้มพลางกล่าวว่า คือสหายของท่านผู้นั้นโบยหลิงกล่าวอย่างตื่นเต้นสงสัย มันสามารถเข้าสู่ถ้ำพายุอัศนีและหวนกลับออกมาในเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน อืมมันมีความสามารถยอดเยี่ยมนักโบยหลิงพันเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า กงจู้สามารถรับปากข้าพเจ้าประการหนึ่งหรือไม่ ลองบอกมาฟังดู กงจู้หลังจากกลับสู่นคร ขอให้ปลดปล่อยบุคคลแซ่บวยผู้หนึ่งหวนกลับสู่แผ่นดินตรงหวนมาเดี๋ยวนี้งามเพ่งตาถามว่า บุคคลแซ่บวยนั้นถูกจอกจำในนครหงเหิน ไม่ท่านผู้เฒ่าเคยลงตำแหน่งองครักษ์พิทักษ์ทั้งนี้เพราะไม่อาจคุ้มครองเจ้านครและกงจู้นครหงเหินจึงสาบานว่าตราบใดที่เจ้านครและกงจู้ยังถูกควบคุมตัวจะไม่หวนกลับแผ่นดินตรงหวนโดยงามส่งเสียงดังอืมกล่าวว่า บุคคลแซ่บวยนั้นมีความสัมพันธ์ใดกับท่าน ท่านผู้เฒ่าเป็นบิดาข้าพเจ้าโดยงามคุ้นคิดในใจ เราคาดเดาไม่ผิดพลาดเขาเป็นบุตรชายบ๊วยเจ๊กๆจริงๆขณะคุ้นคิดกล่าวว่า เพื่อสารปณิธานไทยบิดาท่านจึงเสี่ยงชีวิตหมายช่วยเหลือเราสองแม่ลูกกระมังโบยอิริงหน้าแดงวูบกล่าวว่า แต่แล้วข้าพเจ้ากลับรับการช่วยเหลือจากกงจู้ เอาเถอะหลังจากกลับนครข้าพเจ้าต้องขอให้ราชบิดาอนุญาตบิดาท่านหวนกลับแผ่นดินตรงงวน โบยอิริงตาทอประกายปิติขึ้นวูบประสานมือคารวะกล่าวว่า ขอขอบพระคุณกงจู้พระคุณที่เกื้อการุณข้าพเจ้าขอจดจำจารึกไว้รอจนสะสางเรื่องราวเสร็จสิ้น หากยังมีชีวิตอยู่ย่อมรู้สู่นครท่านพี่ชีพข้ารับใช้เป็นการทดแทนพระคุณสีหน้าอันเบิกบานหรรษาของดุณีงามสลายคายไปนางเข้าใจว่าหากเปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงเข้าพบโบยอิริง จะคืนสู่ความคึกคักเยี่ยงบุรุษหนุ่มทั่วไปการกลับปรากฏว่าฝ่ายตรงข้ามยังแฝงความหม่นหมองกังวลแสดงแน่ชัดโบยอิริงย่อมมีชาติกำเนิดอันอาภัพอับภาคโดยงามกล่าวเสียงอ้อยอิง ถ้าไม่คุ้มครองข้าพเจ้ากับนครหรือ สหายเราผู้นั้นมีความสามารถเหนือล้ำกว่าข้าพเจ้ามากนัก ข้าพเจ้าหากติดสอยห้อยตามลางแต่เป็นห่วงผูกพันท่านอีกประการจุดประสงค์ที่มันช่วยเหลือกงจู้ทั้งนี้เพราะ ลุ่มหลงในความงามสคานของท่านข้าพเจ้าเห็นว่ามีแต่มันจึงคู่ควรกับกงจู้โดยในงามกล่าวอย่างขุ่นเคืองใจ ท่านคิดยุ่งเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวข้าพเจ้าโบยอิริงหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยแต่แล้วก้ำกลืนไว้น้อมกายกล่าวว่า นับว่าข้าพเจ้ากล่าวมากความไปกงจู้โปรดบอกกับสหายเราว่าการร่วมมือระหว่างข้าพเจ้ากับมันได้ยุติลงข้าพเจ้าขอล่วงหน้าไปก่อนจบคำสาวท้าไหมออกจากห้องศิลาโดยในงามคิดไม่ถึงว่านางจะก่อกวนเรื่องราวจนปรากฏเป็นรูปนี้รีบถลันวูบไปสกัดขวางหน้าก้าวเสียงเจ้ยแจ้ว ข้าพเจ้าชิงชังคนผู้นั้นต้องการให้ท่านคุ้มครองส่งข้าพเจ้ากลับนคร โบยอิริงงงงันวูบจึงกล่าว มีว่าบุคลิกลักษณะพลังการฝึกปือสหายเราโดนเลือดล้ำกว่าข้าพเจ้าหากแม้นมันทำหน้าที่คุ้มครองส่งรับรองไม่เกิดเหตุสุดวิสัยทางนี้เพราะชนชาวริมเพียงทราบว่าข้าพเจ้าคิดช่วยเหลือเจ้านครและกงจู้ออกพ้นจากถ้ำพายุอาสนีทุกผู้คนย่อมต้องทุ่มเทเป้าเรล่ามายังข้าพเจ้าโดยในงามมาเกิดความสลดหดหู่ขึ้นวูบตาคู่งามเอ่อขอด้วยหยาดน้ำกล่าวว่า ท่านคิดเสนอตัวเองออกเป็นเป้าจู่โจมของชนชาวตงหวนโบยอุริงตาทอประกายอำมหิตวูบกล่าวว่า พวกมันหากคิดปิดชีวิตข้าพเจ้าก็ต้องจ่ายคุณค่าทดแทนนับร้อยเท่าพันทวีกงจู้โบยอุริงขออำลา เราในงามร้องเสียงสั่นสถาน ข้าพเจ้าไม่อนุญาตท่านพากจากเราจบคำโถมปลายเข้ามาในอ้อมอกโบยอิริงน้ำตาไหลดินพังผูดุจทำนบทลายโบยอิริงตะลึงรานวูบมิทราบสมควรทำอย่างไรผ่านรู้สึกชาวูบที่จุดหลับจากนั้นเคลิ้มหลับไป มิทราบผ่านไปนานเท่าใด ยามเมื่อฟื้นตื่นมาลืมตาขึ้นสภาพเบื้องหน้าโล้นแปรเปลี่ยนไปพบว่าหลับไหลอยู่ในห้องศิลาอันกว้างใหญ่ตกแต่งอย่างโออาโอรานโบยอิริงลุกขึ้นจากเตียงผ่านแว่วเสียงสดใสเสียงหนึ่งกระทบโสดว่า ท่านฟื้นตื่นแล้วโบยอิริงเบินสายตาไปยังต้นเสียงเห็นบุรุษหนุ่มรูปงามนั้นสุดนั่งอยู่ขอบเตียงจับจ้องมองตนอย่างเฝ้ากังวลโบยอิริงสลัดศีรษะคาหนึ่งหวนนึกทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมาหมายปฏิปต่อเป็นผลสรุปประการหนึ่งแต่ก็กระทำไม่ได้ถามโพ่งว่าหรือเมื่อคู่เราฝันไปบุรุษหนุ่มรูปงามรีบยืนมาปิดปากโบยอิริงกล่าวว่า อย่าได้ร้องก่อกวนจนเต้ซือตื่นขึ้นมาโบยอิริงงงันวูบกว่าตาสำรวจมองจึงพบว่าบนเตียงหินอ่อนด้านตรงข้ามนั่งขัดสมาธิที่หลวงจีนชราคิ้วขาวโพงเลือนร่างเตี้ยเล็กรูปหนึ่งยามนั้นหลวงจีนชราพันลืมตาขึ้นกล่าวว่า โวยอิ๋วริงเจ้าเข้ามา กระแสเสียงแฝงอำนาจอันเข้มแข็งจนผู้คนต้องปฏิบัติตามโบยอิ๋วริงก้าวลงจากเตียงสาวเท้าถึงเบื้องหน้าหลวงจีนชราน้อมกายลงกล่าวว่า มิทราบไต้ซือมีคำแนะนำใดจะสั่งสอน เราคิดถ่ายทอดพลังการฝึกปรือช่วยชีวิตต่อเจ้าแต่เจ้าต้องเคารพกฎข้อห้ามประการหนึ่ง โบยอิ๋วริงถามโพ่งว่า ไต้ซือไฉนคิดถ่ายทอดพลังการฝึกปรือต่อข้าพเจ้าบุรุษหนุ่มรูปงามรีบกล่าวว่า ไต้ซือฉายาบรรพชิตฟากฟ้าพลังฝีมือสูงสุดยอดเราสองรู้รับการช่วยเหลือจากท่านผู้เฒ่ารอดชีวิตจากการร่วงหล่นถึงพื้นเหวจนร่างแหลกสลายและรักษาพยาบาลอาการบอบช้ำของท่านโบยอิ๋วริงประสานมือคารวะกล่าวว่า อนุชนรุ่นหลังโบยอิ๋วริงขอกราบขอบคุณไต้ซือสำหรับกุศลเจตนาที่คิดส่งเสริมไปที่ตื้นตันของข้าพเจ้านักแต่ไม่อาจรับไว้ได้ บรรพชิตฟากฟ้ากล่าวว่าเพราะเหตุใดโบยอิ๋วริงเน้นเสียงว่า ทางนี้เพราะคนที่เราคิดไข้ฆ่ามีมากมายยิ่งไม่อาจปฏิบัติตามหลักมุทิตาของสถาบันสงฆ์ อาตมาหลังจากถ่ายทอดวิชาฝีมือแก่เจ้าอนุญาตเจ้าลงมือสั่งสอนพวกมันแต่ห้ามไม่ให้เข็นฆ่าประหารโบยอิริงไสสะกล่าวว่า หากผู้คนบางคนไม่ถูกปิดปงมิสามารถลบล้างความผิดที่พวกมันประกอบขึ้น เจ้าสามารถกำหนดโทษทัณฑ์ผู้คนหรือสองตาโบยอิริงพันซาบากายเยเยียบวาววับ ขายเทพเจ้าแห่งความตายมุ่งกำหนดโทษผู้คนพงวิสะกล่าวว่า เรากำหนดสภาพการตายของพวกมันแล้วบุรุษหนุ่มรูปงามกล่าวอย่างหวั่นไหว เอียวริงถ้าไม่อาจก้าวร้าวล่วงเกินใต้สื่อบรรพชิตฟากฟ้าสีหน้าแปรเปลี่ยนกับกายตลอดเวลาพันกล่าวขึ้น โบยอิวริงในความคิดเห็นของบรรพชิตเจ้าเป็นคนที่ถือกำเนิดมาเพื่อพิทักษ์ความยุติธรรมของฟ้า แต่อาตมากำเนิดก่อนเจ้าร้อยปี ในโลกีวิสัยนี้อาตมาต้องส่งเสริมเจ้า วาจาประดานี้คนทั้งสองล้วนไม่เข้าใจโบยอิวริงกล่าวว่าคิดส่งเสริมข้าพเจ้าเป็นหลวงจีนหรือไรบุรุษหนุ่มรูปงามกล่าวเสียงสั่นสะท้าน ไม่มีอนุญาตให้เป็นหลวงจีนบรรพชิตฟากฟ้าเพ่งตากล่าวกับโบยอิริง เจ้าถือกำเนิดเพื่อพิทักษ์หลักธรรมของฟ้าแต่ไม่มีรากฐานเพียงพออาตมาที่มีชีวิตก่อร้อยปีเพราะเพื่อถ่ายทอดพลังการฝึกปรือทั้งหมดให้เพียงหวังว่าเจ้าอย่าได้ประกอบอาถรรพ์การฆ่าฟันรุนแรงไปหากสามารถอภัยละเว้นก็พึงอภัยให้โบยอิริงหน้าแปรเปลี่ยนไปปรากฏแววสำนึกตื้นตันขึ้นวูบบรรพชิตฟากฟ้าขายรู้ความในใจฝ่ายตรงข้ามเอ่ยสืบต่อ ทุกสรรพสิ่งในวิถีชีวิตคนรู้ได้คิดมาแต่ปางก่อน เจ้ามิต้องสำนึกในไมตรีอาตมาบัดนี้เข้ามาเถอะ โบยอิริงรับคำสาวเท้าไปสุดนั่งลงที่ขอบเตียงหินอ่อน บรรพชิตฟากฟ้าเบื่อหน้าไปยังบุรุษหนุ่มรูปงามกล่าวว่า เจ้าออกไปเฝ้ารักษาที่หน้าประตูเราจะถ่ายทอดวิชาเทียนเกียเจียฝ่ามือนภาลัยต่อมันรอจนพบค่ำค่อยเข้ามา รถหนุ่มรูปงามเหลียวมองบ๊วยอิวดิงอย่างหมกมุ่นกังวลล่ำร้องว่า ไต้ซือบรรพชิตฟากฟ้ายิ้มพางกล่าวว่า เราไม่เกลี้ยกล่อมมันปงผมบทเป็นหลวงจีนหรอกเจ้าออกไปเถอะรถหนุ่มรูปงามจึงปลอดโปร่งคลายใจลงแลบลิ้นออกมาอย่างคึกขนองผิวปราออกจากห้องเลื่อนปิดประตูลง ในระหว่างการรอคอยการเวลาคล้ายผ่านพ้นไปอย่างเชื่องช้าเหลือประมาณนับแต่ยามเที่ยงจบจนถึงยามพบค่ำรู้สึกยาวนานดุจเป็นปีรถหนุ่มรูปงามกวาดตามองพื้นเหวที่ถูกเผาผลาญเป็นเถ้าถ่านไปทั้งแถบพบเห็นซากอสรพิษไม่เกียมสิบกว่าตัวพร้อมกันนั้นความร้อนอบอ้าวซึ่งเกิดจากการเผาไหม้เริ่มลดทอนลง ยามเมื่อท้องฟ้ามืดค่ำลงอสรพิษที่ซุกซ่อนอยู่ตามถ้ำอันลึกล้ำเริ่มโผล่พ้นศีรษะออกมาแม่เบี้ยสีแดงฉานและแปรปราไปทั่วที่แท้หุบเหวใต้เนินลากิเลนนี้มีถ้ำเร้นลับซับซ้อนอัคคีเท่าคำฝาและพวกจุดขึ้นแม้เผาผลาญพื้นเหวมอดไหม้ไปทั้งแถบ แต่ก็มีทำเลอยู่หลายแห่งซึ่งอัคคีเพลิงไม่อาจลุกลามถึงรวมทั้งที่พำนักของบรรพชิตฟากฟ้าและบ๊วยอิวดิงบุรุษหนุ่มรูปงามเหลียวหน้ามายังประตูศิลาตลอดเวลาแต่จนบัดนี้ยังไม่มีสภาพปกติแต่อย่างไรม่านวิกาลเริ่มขี้กลางลงลมเยียบโชยมาปะทะหน้าบุรุษหนุ่มรูปงามไม่อาจอดทนรอสืบไปหมุนกายถึงหน้าห้องศิลายื่นมือออกหมายผลักประตูปลายนิ้วเพิ่งสัมผัสถูกประตูศิลาได้ยินเสียงระเบิดกึกก้องประตูศิลาถูกทลายลง หลังประตูยืนหยัดด้วยบ๊วยอิวดิง ยามนี้บ๊วยอิวดิงตาเจิดจ้าวาววับวงหน้าเป็นประกายเสียวขวัญผู้คนแสดงว่าช่วงเวลาครึ่งวันที่ผ่านพ้นไปเสริมสร้างพลังการฝึกปือบ๊วยอิวดิงลึกล้ำขึ้นอีกขั้นหนึ่งบุรุษหนุ่มรูปงามตื่นเต้นยินดีสุดเปรียบปานร่ำร้องว่าเอี้ยวริงพางถาโถมเข้ามาในอ้อมอกบ๊วยอิวดิงบ๊วยอิวดิงตะลึงลานบูบจึงผลักไสบุรุษหนุ่มรูปงามเบากล่าวว่า ความห่วงใยกังวลของท่านเป็นที่ตื้นตันของข้าพเจ้านักบุรุษหนุ่มรูปงามก็พบว่าตัวเองเสียกริยาไป ได้หลุดจากอ้อมอกบ๊วยอิวดิงกล่าวว่า ไต้สื่อเด้าบ๊วยอิวดิงกล่าวอย่างสะทกสะท้อน ไต้สื่อสำเร็จมรรคผลแล้วบุรุษหนุ่มรูปงามอุทานอย่างตื่นตระหนกถาโถมก็ห้องศิลาเห็นบ๊วยอิวดิงได้ขุดเจาะเตียงหินอ่อนเป็นช่องใหญ่บรรจุสร้างสังขารบรรพชิตฟากฟ้าปล่อยให้นอนเหยียดยาวอย่างสงบบุรุษหนุ่มรูปงามน้ำตาไหลดินดัง แววเสียงบ๊วยอิวดิงดังขึ้นที่เบื้องหลังว่า ท่านมีอารมณ์อ่อนไหวนักบุรุษหนุ่มรูปงามหันขวับมาอาปากหมายกล่าวกระไร แต่แล้วพบเห็นใบหน้าบ๊วยอิวริงประดับด้วยหยาดน้ำอันสุกใสจึงก้ำกลืนวาจาไว้บุรุษหนุ่มรูปงามสำนึกว่า นี่นับเป็นครั้งแรกที่บุคคลอันเย็นชากระด้างหลั่งน้ำตาให้กับผู้อื่นบ๊วยอิวริงก้มลงมองดูกระบี่มังกรขาวซึ่งสะพายอยู่ที่วางเอวดังเดิมที่แท้ประชิดฟากฟ้าเก็บกระบี่มังกรขาวจากหุบเหวเบื้องล่างครานเมื่ออยู่ร่วมกันสองต่อสองจึงมอบคืนให้บ๊วยอิวริง ยามนั้นถอนใจเบากล่าวว่า พวกเราสมควรไปแล้วบุรุษหนุ่มรูปงามยืนเสื่องซึมเศร้าไม่ตอบคำบ๊วยอิวริงกวาตาไปยังเตียงหินอ่อนอีกคราหันกายออกนอกประตูบุรุษหนุ่มรูปงามจึงร่ำร้องว่ารอคอยผู้อื่นด้วยพางติดตามถึงข้างกายบ๊วยอิวริงเคียงบ่าเคียงไหล่กันสาวเท้าไป ทั้งสองสาวเท้าออกจากถ้ำอย่างเงียบงันบุรุษหนุ่มรูปงามทราบว่าโกนหุบเหวมีอสรพิษเลื้อยคลานอยู่ทุกแห่งหนจึงยึดกุมต้นแขนบ๊วยอิวริงอย่างแนบแน่นกล่าวเบาๆ ท่านขุ่นเคืองต่อข้าพเจ้าบ๊วยอิวริงหวนถึงไมตรีที่ฝ่ายตรงข้ามสละชีวิตคุ้มครองตนไม่อาจเย็นชากระด้างสืบไป เบื่อหน้ามากล่าวว่า หาไม่ได้เพียงแต่ข้าพเจ้ายังไม่ทราบชื่อแท้ของท่านเลยบุรุษหนุ่มรูปงามกอกกิ้งตาเที่ยวหนึ่งจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเรียกว่าหงอิดเพ้งโบยอิริงกล่าวอย่างสงสัยใจ อะไรท่านแซ่หง อืมมีอันใดไม่ถูกต้องเท่าที่ข้าพเจ้าทราบมาราชธิดาหงเหินขายดั่งแซ่หงเช่นกันมุมปากบุรุษหนุ่มรูปงามหงอิดเพ็งปรากฏรอยยิ้มอันลี้ลับแฝงเลสไนขึ้นกล่าวว่า อย่างนั้นนับเป็นเหตุประจวบเหมาะบังเอิญเพียงไม่ทราบท่านปีนี้อายุเท่าไหร่ ข้าพเจ้าอายุสิบแปดปี ข้าพเจ้าอายุสิบหกภายหน้าขอเรียกท่านเป็นลิงกอกอพี่ชายได้หรือไม่ ยามกล่าววาจาสีหน้าเปลี่ยนแววมุ่งหวังโบยอีกลิงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าย่อมแน่นอนลิงกอกอพวกเราคิดไปที่ใดโบยอีลิงตาสปกายอำมหิตวูบกล่าวว่า ขึ้นสู่ผาค้ำฟ้าท่านคิดร่วมทางไปหรือไม่ ย่อมแน่นอนแต่ในหุบเหวมีอสรพิษข้าพเจ้าเก่งเกงยิ่งโบยอิริงกวาตาสำรวจมองเห็นนี่ห่างไปแปดเก้าวาไปผนังสูงตะงานนับพันวาจึงกินปานขึ้นยื่นแขนออกโอบรอบเอวหงอิดเผงลอยตัวขึ้นกลางอากาศสาดพุ่งหาผนังผาด้านนั้น